แบบนี้ก็แซ่บ สดเลย สวัสดีค่ะ มาพ้อกันแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้านๆ มาจ้า มื้อนี้พากินเมนูแซ่บๆ เนาะจ้า ยามแลงๆ ครึ้มฝนจ้า เบิ่ง <laughs> ทางพุ้นฝนลงเม็ดแล้วจ้า ดำแฮง บรรยากาศภูเขาเขาเขียวเนาะจ้า ฝนก็ครึ้ม มาจ้า <coughs> มื้อนี้เมนูแซ่บๆ เนาะจ้า เมนูส้มมะขามเนาะจ้า กอยมาเรียบร้อยแล้วจ้า แจ่วกะใส่หอมแดงพร้อม ใส่พริก ทั้งพริกแห้งพริกสดจ้า มาเด้อ คำแรกเนาะจ้า ซดเอา ซดเอาก่อนเนาะจ้า หั่นมันเรียบร้อยแล้ว ซื่น ฝนก็ไหลหลังมาแล้วจ้ะ สิอิ่มบ่บุ ดำมาแฮงจ้ะ ซื่นมะกอกเลย ใส่หอมแดง ผักสะแงงพร้อมจ้ะ ฝนดำพี่น้อง บ่แม่นสิได้ปลาซิวบ่จ้ะมื้อนี้ ฝนมาแล้ว คุยเอาแบบนี้เลย ยามมะขามต้องกินส้มมะขามนะจ๊ะ ได้ปลาแดกปลาซิวแม่เนาะจ้ะ ฝนลงเม็ดมานี่ได้ปลาซิวไปเฮ็ดปลาแดก แซ่บคือหยังนี่จ้ะ เฮ็ดแจ่วมะขามเนี่ย ปลาแดกปลาซิวเป็นตอน ลมก็มา อันนี้เป็นแบบหั่นจ้ะ แบบนี้ก็แซ่บ สดเลย หอมหอม แซ่บ ซื่นมะกอก ตาใสแจ๋วเลยจ้ะ เสียงเขียดฮ้องจ้ะ เป็นคนติดรสดีไหมจ๊ะ ต้องใส่รสดีนำ ใส่กะปินำแฮงแซ่บจ้ะ หอมแดงนี่ก็หอมคัก มาเด้อจ้ะ กินส้ม บรรยากาศฝนตก ฝนครึ้ม ตบแล้วจ้ะ ตอนมาฮอดนา เซาหากะมากิน หากะเซาก็เลยมากิน คือสิมาอีกแล้วล่ะ ดำแฮง นี่เลย กินยามแลงๆ นี่มันแซ่บคักจ้ะ หรือว่าหิวข้าวบุ ฝนมานี่ก็เสียแหล่แล้วจ้ะ ใส่กะปิแฮง ต้องหอม ลมมาแล้วจ้ะ ผมก็เข้าปาก <laughs> อิ่มบ่น้อจ้ะนี่ ฝนมา ลมมาจ้ะ ฝนยังบ่ฮอด หอม ตอนหอมแดงพร้อม แซ่บ หักลงก่อนจ้ะ สด สด สดมื้อนี้ สดกินเลย พุ้นนะ ตาซื่นมะกอก ใส่รสดีนำจ้ะ หอมกะปิ นัวรสดี นัวปลาแดก แซ่บหลาย คุยหอมแดงจ้ะ ผล ดำคัก ลมเย็นเย็นจ้ะ เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งปลาซิวอยู่จ้ะ เผื่อลง หอมแดง โอ้ เหี่ย ใส่หลายด้วยจ้ะ ให้ทั้งพริกแห้งพริกสด ดีแต่ฟ้าบ่ฮ้องเนาะจ้ะ ลมแต่ฝนยังบ่มา แบบนี้เลย หยดติ่งๆ เลย แซ่บ โอ้ ฝนหยิบแล้ว สิไปแล้วจ้ะ ฝนหยิบแล้ว เอาอีกก่อน ปลาตากฝนกิน ฝนมาแล้ว คำหนึ่ง ไปแล้วจ้ะมื้อนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตากฝนแล้ว